ดียามเช้าค่ะทุกคนโอ้เจ้าแครอทอะเข้าทุ่ง กับเพื่อน มาเร็วมาเร็ว วันนี้อากาศเย็นนะคะทุกคน
ส้มโอไปไหนอ่ะ
อันนี้ยามเช้า แต่ว่าเหมือนฝนจะตกอะแล้วก็มีอากาศลมเย็นมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย นี่คือตอนเช้านะคะ นี่ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยมีแต่เมฆ น่ากลัวว่าจะมีฝนด้วยแล้วก็ผสมกับ อากาศเนาะที่แบบ
เรียกอ้วนหาเพื่อนไหน
ทำให้ เย็นหนาวเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะที่นี่บางปะอินนะคะทุกคน มาเร็วแครอท นี่แครอทอยู่กับเพื่อน แครอทอยู่กับพี่ทองดี มาเร็ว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  มาเร็วแครอทเร็วแครอท
ไปทางโน้นลูกไปทางนี้เลยที่เดิมเดี๋ยวแม่ เตะสะดุด ล้มตรงนี้ยังพอทนนะมันดินนั่นหนูดมข้างนอกไม่ไหวนะ
มาเร็วเร็ว มาลูกมาเร็ว ไปกันกลับบ้านเร็ว
ไอ้ส้มโอออกไปแล้วบอกว่า
ฮะ
เห็นไอ้ส้มโอไหม
ไม่เห็นเลยส้มโอไม่เห็นเลยเห็นแต่ขนุนนี่ขนุน อันนี้พี่ขนุน โน่นพี่กาแฟอยู่ไกลๆโน่นพี่ส้มโออยู่ไหนก็ไม่รู้ มาแครอทเร็ว
ด้วยไม่ได้ออกมาป่วนเขาเลย
นี่เจ้าแครอท เล่นกับเพื่อน ปลาลูกปลา มาไว้มาไว้ พี่กาแฟพี่กาแฟ ไป กลับบ้านกันดีกว่า นี่กลับบ้านกันดีกว่า มาเดี๋ยวคันลูกไปเร็ว <laughs> กลัวพี่กาแฟนะแต่ก็ <laughs> ประจันหน้ากันเนี่ย ประจันหน้ากันเหรอลูก เฮ้ย พี่กาแฟพี่กาแฟ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแครอทเดี๋ยวแครอทจะเข้าบ้านแล้วแครอทมาเล่นทุ่ง วันนี้อากาศเย็นสบาย ปลาลูกปลาเร็ว ลมแรงด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ